ปัจจุบันทั่วโลกหันมาให้ความสำคัญกับความยั่งยืนอย่าง SDG Sustainable Development Goal ที่จะเป็นแนวทางสร้างสมดุลเพื่อให้คนรุ่นปัจจุบันส่งต่อโลกที่น่าอยู่ให้กับคนรุ่นต่อไป เห็นได้จาก บี ซี จี Economy ที่เป็นนโยบายเน้นเศรษฐกิจที่นำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมต่อยอดจุดแข็งของธุรกิจไทย โดยเชื่อมโยงทั้งเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หากต้องการดำเนินการได้ตามเป้าหมาย บี ซี จี Model ต้องอาศัยการทำธุรกิจที่ประณีต มีสิทธิเสรีภาพตามหลัก ESG Model ซึ่งย่อมาจาก Environment Social และ Governance ที่เชื่อมโยงทั้งสามด้านคือด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสังคม และด้านการกำกับดูแลที่ดีเข้าด้วยกัน ในประเทศไทยได้มีการจัดงานมหกรรมด้านความยั่งยืนระดับอาเซียนที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปี คืองาน Sustainability EXPO สองพันยี่สิบสอง หรือ เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสอง เสนอเทรนด์ความยั่งยืน รวมทั้งนำเสนอโมเดลการดำเนินธุรกิจที่จัดระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยายนถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่ผ่านมา การจัดงานในครั้งนี้เป็นการผนึกกำลังสำคัญจาก ห้า องค์กรชั้นนำด้านความยั่งยืนของไทย ในแต่ละอุตสาหกรรม ได้แก่ อุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ บริษัท Frasers Property ประเทศไทย จำกัดมหาชน พบกับต้นแบบการพัฒนาด้านความยั่งยืนที่นำไปสู่เป้าหมาย Net Zero Carbon สองพันห้าสิบ ผ่านนวัตกรรมโครงการระดับโลกใน แปด มิติหลักของ ESG อาทิ การใช้พลังงาน ทรัพยากรน้ำ การจัดการของเสีย ความหลากหลายทางชีวภาพ ชุมชนสัมพันธ์ สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ความยืดหยุ่นและการปรับตัวทางธุรกิจ และการใช้นวัตกรรม อุตสาหกรรมธุรกิจปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ พี ที ที จี ซี ภายใต้แนวคิด Together to Net Zero กับกิจกรรมสนุกๆ จากนวัตกรรมสุดล้ำจาก Trashpresso โรงงานรีไซเคิลเคลื่อนที่เครื่องแรกของประเทศไทย พร้อมทั้งเรียนรู้ขบวนการ Upcycle ผ่านเครื่องมินิ Trashpresso ในเวลาเพียง ห้า นาที ด้วยขบวนการ สี่ ขั้นตอน คือการลดขนาดพลาสติกใช้แล้ว การทำความสะอาด การหลอมพลาสติกด้วยความร้อน และการขึ้นรูปให้ได้รูปทรงตามต้องการ ธุรกิจก่อสร้าง บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน หรือ SCG ภายใต้ทีม Sustainability for All พร้อมนำเสนอแนวคิด ESG ซึ่งได้มาจากการดำเนินธุรกิจให้เกิดความยั่งยืน สู่แนวทาง ESG โฟร์ Plus ได้แก่ มุ่งเน้น Net Zero Go Green Lean ความเหลื่อมล้ำ ย้ำความร่วมมือ และ Plus ความเชื่อมั่น อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน จัดภายใต้แนวคิดการบริหารจัดการขบวนการผลิตที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม และความรับผิดชอบต่อสังคม โดยการจัดการบรรจุภัณฑ์ในระบบหมุนเวียน ไม่ว่าจะเป็นขวดแก้ว กล่องกระดาษ กระป๋องอลูมิเนียม ขวด พี อี ที รวมถึงการนำขวด พี อี ที มารีไซเคิลเพื่อเป็นเส้นใยมาทอเป็นผ้าห่ม ซึ่งทางไทยเบฟนำบริจาคผู้ประสบภัยหนาว โดยโครงการนี้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแล้ว ยี่สิบสาม ปี อุตสาหกรรมอาหารทะเลและแช่แข็ง บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน ตื่นตาตื่นใจไปกับศูนย์นวัตกรรมระดับโลก เป็นศูนย์ยกระดับคุณภาพสินค้า โภชนาการ ตอบโจทย์ความพึงพอใจของผู้บริโภค และการเลือกซื้ออาหารโปรตีน ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพ ภายใต้ทีม Healthy Living Healthy Ocean ที่ทางไทยยูเนียนตั้งใจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ทั้งอุตสาหกรรมอาหารทะเลของโลกในสี่ด้าน คือ แรงงานปลอดภัยและถูกกฎหมาย การจัดหาวัตถุดิบด้วยความรับผิดชอบ การดำเนินการด้วยความรับผิดชอบ รวมไปถึงการดูแลผู้คนและชุมชน ซึ่งเป็นแกนหลักในการทำงานที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ รวมไปถึงวงการแพทย์และสุขภาพ นำเสนอแนวทางในการสร้างสุขภาพกาย ใจ และอารมณ์ที่ดีด้วยนวัตกรรมที่หลากหลาย เช่น การสาธิตวิธีใช้หุ่นยนต์ดินสอ มาดูแลผู้ป่วย โอ พี ดี โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นวัตกรรมที่ผสมผสาน เอ ไอ กับชีวิตคนได้อย่างสมดุล ที่จะมาดูแลผู้สูงอายุและผู้ช่วยแพทย์รายแรกของประเทศไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุตสาหกรรมอาหารที่โซน เอส เอ็กซ์ Food Festival โดยเน้นมิติ People จาก SDG ชูความตระหนักถึงการรักษาสิ่งแวดล้อม การจัดการขยะและอาหารจึงเป็นส่วนหนึ่งของงานที่ให้ความสนใจในทีม Sustainable Food โดยรวบรวมอาหารชื่อดังมาไว้ในที่เดียวกัน พร้อมนวัตกรรมอาหารในอนาคต มุ่งสู่ความยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นร้าน Dancing with a Baker ชูจุดเด่นความเป็นอาหารสุขภาพดี หรือ Healthy Food Functional Food อาหารฟังก์ชันเสริมสร้างสุขภาพ ที่ Low Sugar Low Sodium
คอนเซปต์ของเรานะคะก็คือว่าสำหรับที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานหรือว่าผู้ที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อนะคะรวมรวมไปถึงคนที่ต้องการลดน้ำตาลนะคะในอาหารที่บริโภคเข้าไปอะค่ะเราก็จะมีคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำกว่า ห้า เท่าเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีโปรตีนมากกว่า สี่ เท่านะคะ แล้วก็ตัวไฟเบอร์เนี่ยมากกว่าถึง เจ็ด เท่าเลยค่ะ ก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะ อันนี้นะคะจะเป็นสูตรที่ไม่มีเนยแล้วก็ไม่มีไข่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น vegetarian ค่ะ เป็นมังสวิรัติส่วนตัวนี้จะเป็นน้องรอนๆนะคะ เป็นตัว roll cake มีทั้ง วานิลาแล้วก็มอคค่านะคะ ตัวนี้จะไม่มีกลูเตนค่ะ เวลาที่เราผลิตก็คือจะผลิตผลิตแยกลายกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นเมนูพิเศษเฉพาะที่นี่เลยนะคะ ที่ทางงาน เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งก็คือเป็นขยานะคะ หรือว่าสังขยาสิงคโปร์นะคะ ความพิเศษของเขาก็คือเป็น low sugar เมนูค่ะ
Bounce the Taste of Secret ชูอาหารฟังก์ชันเสริมสร้างสุขภาพและโปรตีนจากแมลง เป็นทางเลือกแห่งความยั่งยืน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับ ผมอาร์ตจากร้าน Bounce The Taste of Cricket นะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่รวบรวมเมนูแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากผงโปรตีนธรรมชาติจากจิ้งหรีดขาวครับผม มาผสมในทุกๆเมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นอย่างเบอร์เกอร์ของเราเนี่ยก็ผสมในตัว bun ทดแทนแป้งได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็เพิ่มสารอาหารเข้าไปอย่างเงี้ยครับ หรือว่าในตัว patty เนี่ยเรามีเป็นเนื้อจิ้งหรีดขาวด้วย ซึ่งเราคัดเลือกเฉพาะส่วนลำตัว แล้วก็นำมาบดรวมกับเนื้อวัว เป็นเมนูที่ลดการบริโภคสัตว์ใหญ่ มีความรักโลกมากยิ่งขึ้น แต่เราเนี่ยยังสามารถอร่อยอร่อยกับเนื้อวัวได้อย่างเดิมเลยครับ ตัวนี้เป็นคุกกี้นิ่มครับ เราก็ใช้ผงโปรตีนเนี่ยทดแทนแป้งส่วนหนึ่งทำให้เป็นขนมหวานที่รู้สึกผิดน้อยลงครับ หรือจะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็น healthy snack เลยครับ เป็นอัลมอนด์ทูเล่ใช้ทดแทนแป้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้น้ำตาลจากช่อดอกมะพร้าวด้วยครับ
ร้านยักษ์กะโจน ธุรกิจเพื่อสังคมที่ต้องการการสร้างความเป็นธรรมให้ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค ชูจุดเด่นแหล่งวัตถุดิบท้องถิ่น ช่วยลดการเกิดคาร์บอนฟุตปรินท์โดยเน้นให้ปลูกพืชผักต่างๆให้พอกินก่อน โดยไม่ใช้สารพิษ สารเคมี
สวัสดีครับ ร้านยักษ์กับโจรนะครับ วันนี้เรามาออกบูธร้านอาหารธรรมชาติแท้นะครับ โดยที่ในร้านเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบนะครับจากเกษตรกรนะครับที่เป็นคนปลูกของทำธุรกิจนะครับที่มี ห้า ต้องของเรานะครับ คือ หนึ่ง ต้องเป็นศิษย์ยักษ์กับโจรนะครับสองต้องปลูกให้พอกินก่อนนะครับสามต้องใช้น้ำหมักสมุนไพรรสจืดนะครับสี่ต้องไม่นำของคนอื่นมาขายนะครับ แล้วก็ ห้า ต้องตั้งราคาที่เป็นธรรมนะครับ วันนี้นะครับเมนูลดโลกร้อนของเรานะครับ มี สอง เมนูก็คือข้าวผักปลา น้ำน้ำพริกเผากุ้งสดนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวส้มตำปลาหวาน เมนูลดโลกร้อนตรงนี้ <coughs> ลดโลกร้อนอย่างไรนะครับ เป็นเมนูที่ ได้ ผักปลาจากหลักกสิกรรมธรรมชาตินะครับ เราใช้น้ำหมักรสจืดนะครับในการคืนชีวิตให้กับดินนะครับ ล้างพิษสารพิษในดินนะครับ เพราะฉะนั้นพืชที่ปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีนะครับ ทั้งในดินแล้วก็บนดินเนี่ยจะทำให้เขาคืนสภาพพืชในสมัยก่อน เขาก็จะมีรสชาตินะครับ มีสารอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะครับทำให้เมนูของเรานะครับ ที่เราปรุงเนี่ยจะเป็นเมนูที่ปรุงน้อยก็คือไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ใช้แค่ดอกเกลือนะครับกับน้ำตาลอ้อยไม่ขัดสีเท่านั้นนะครับ
ทั้งยังมีสถานีแยกขยะ Food Waste Station ประจำแต่ละจุดของโซนอาหาร ซึ่งมีการแบ่งกลุ่มขยะแต่ละชนิดอย่างชัดเจน และมีการตั้งเครื่องทำปุ๋ยจากขยะอาหาร แบรนด์โอ๊กลิน ถังขยะไฮเทครักโลก ให้ได้ชมการทำงานที่จะแปลงอาหารที่เราบริโภค ให้กลายเป็นปุ๋ยชีวภาพที่สามารถใช้ในการบำรุงพืชได้ โดยภาครัฐและเอกชนต่างๆ มุ่งหวังให้การจัดงานด้านความยั่งยืนในครั้งนี้ ให้ทุกคนและทุกภาคส่วนเข้าถึงได้ง่าย ภายใต้ธีม พอเพียง ยั่งยืน เพื่อโลก จากการจัดงาน เอส เอ็กซ์ สองศูนย์สองสอง ในครั้งนี้จะทำให้คนไทยเกิดความตระหนักรู้ และเริ่มลงมือปฏิบัติต่อยอดคำว่า ความพอเพียงสู่ความยั่งยืนความยั่งยืนคือเรื่องสำคัญอันดับต้นๆ ต้องคิดไปพร้อมกับการสร้างธุรกิจและผลิตภัณฑ์ ต้องดำเนินการทั้งภายในและภายนอกองค์กร ที่สำคัญทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือขับเคลื่อน สร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นจริง และเมื่อเกิดความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมแล้ว ทุกคนก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนแห่งสหประชาชาติ หรือทั้ง สิบเจ็ด ข้อจาก SDG